นิยายรักแฟนตาซีเรื่อง ท่านดยุคโปรดหยุดแกล้งข้าเสียที ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 24 ในที่สุดลูกก็มาถึงที่นี่ ไอริสลูกแม่ ท่านแม่หรือคะ แม่ของไอริสได้จากไปนานกว่า10 ปี ภาพของแม่ในความทรงจำของเธอตอนนี้ช่างเลือนลาง แต่เธอก็มั่นใจว่าสตรีแสนสวยวัยกลางคนที่ปรากฏกายเลือนลางตรงหน้าของเธอตอนนี้เป็นแม่ของเธออย่างแน่นอน เอลิสยิ้มอย่างอ่อนโยนและพยักหน้าเล็กน้อยเป็นคำตอบ ไอริสโผล่เข้าไปกอดแม่ของเธอด้วยความดีใจ แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอหวัง เธอกอดได้เพียงไอเย็นและความว่างเปล่าเท่านั้น ท่านแม่เป็นภูตหรือคะ ตอนนี้เป็นเพียงความทรงจำ ไอริส แม่ทิ้งความทรงจำไว้ที่นี่ เพราะแม่มั่นใจว่าลูกจะหาที่นี่เจอ แม่อยากเจอลูกอีกครั้ง ใบหน้าของเอลิสยังคงมีรอยยิ้มอบอุ่นให้ลูกสาวของเธอ ท่านแม่ ลูกคิดถึงท่านแม่มาก ก่อนหน้านี้ลูกสิ้นหวังเหลือเกิน เหมือนอะไรอะไรที่ลูกตัดสินใจทำมันผิดพลาดไปหมด คำพูดพรั่งพรูออกมาพร้อมน้ำตา ผู้เป็นแม่ยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่รินเอ่อบนใบหน้าของลูกสาวเบาๆ ลูกรัก แม่รู้ว่าลูกผ่านอะไรมามากมาย ลูกกล้าหาญและเข้มแข็ง แม่ภูมิใจในตัวของลูกมาก แต่ลูกอย่าลืมสิว่า ปกติแล้วสิ่งที่ผ่านไปแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เจ้าก็ยังได้โอกาสนั้นมิใช่หรือ ท่านแม่ ท่านแม่รู้หรือคะ รู้เรื่องเอเวอลินด้วยหรือคะ ท่านแม่ ข้าขอโทษเรื่องเอเวอลิน ไม่เป็นไรหรอกลูกรัก เอเวอลินเป็นเด็กสาวที่จิตใจดีและแข็งแกร่งมาก แม่เชื่อว่าสิ่งที่เธอตัดสินใจทำ เธอทำด้วยความเต็มใจ สองมือของเอลิสประคองแก้มของลูกสาวไว้ ซึ่งไอริสเองก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นจากไอเย็นนั้น แม่ขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถอยู่ดูแลลูกได้ แม่เสียใจมากที่ไม่มีโอกาสได้เห็นลูกเติบโต ท่านแม่ แต่อย่างน้อยวันนี้แม่ก็มีโอกาสได้เห็นลูก ได้พูดคุยกับลูก แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้ก็ถือว่ามีค่าที่สุดในชีวิตแม่แล้ว ใครฆ่าท่านแม่คะ ท่านแม่บอกข้ามาหน่อยสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จิตวิญญาณของเอลิสส่ายหน้า แม่คิดว่าแม่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้นจริงๆ จึงทำให้พวกเขามาตามฆ่าแม่ แต่ฟังนะไอริส จงอย่าตามหาสาเหตุการตายของแม่ แม่ไม่อยากให้ลูกเติบโตไปด้วยความอาฆาตแค้น ถ้าตอนนี้ลูกมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ก็ให้ทุกอย่างมันจบไปแบบนั้น อย่าให้ความพยายามของแม่และเอเวลินสูญเปล่า จงใช้ชีวิตให้ดีให้มีความสุขนะลูกรัก ท่านแม่ ข้าคิดถึงท่านแม่ แม่รักลูกนะไอริส ฝากดูแลน้องด้วย แม่ต้องไปแล้วล่ะ จงเข้มแข็งและดูแลตัวเองให้ดี ไอริส จงจำไว้ว่า สายลมจะโอบกอดลูกเสมอ ท่านแม่เดี๋ยวก่อนสิคะ ท่านแม่ ไอริสผุดลุกขึ้นนั่ง เธอหายใจหอบถี่และหันไปรอบๆ ก่อนจะยิ้มออกมาน้อยๆ เธออยู่บนเตียงในกระท่อมกลางป่าต้องห้าม ท่านแม่ ท่านน่าจะรู้ว่าข้าเองก็อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงนี้สิคะ ไอริสใช้เวลาครึ่งวันเช้าไปกับการเดินสำรวจป่าต้องห้ามกับฟราน เธอได้เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนเผ่าผู้วิเศษสายเลือดบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งมีทั้งวัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา รวมจำนวนไม่ถึง100 คน เนื่องจากหลายคนก็ออกจากป่าไปอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆ เธอได้รู้ว่าตระกูลของเธอเป็นผู้ร่ายวงแหวนเวทมนต์ปกป้องผู้วิเศษเหล่านี้ เอลิส มารดาของเธอ เป็นผู้วิเศษที่มีพลังเวทแข็งแกร่งที่สุด สามารถอัญเชิญภูตและปีศาจได้ การที่เอลิสสามารถอัญเชิญภูตเอเวลิน แล้วร่ายมนต์ให้ติดตามรับใช้ผู้อื่น หรือก็คือไอริสไปตลอดได้ ก็ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เอลิสออกจากป่าต้องห้ามไปอยู่ที่อาณาเขตบลันเชตกับมารดาตั้งแต่ยังเด็ก แต่เธอก็กลับมาที่ป่าต้องห้ามทุกปีไม่เคยขาด ตอนนี้ไม่มีเอลิสแล้ว แน่นอนว่าผู้ที่มีพลังเวทแข็งแกร่งที่สุดคือโจเอล แต่พลังเวทของเขาก็ยังไม่เทียบเท่าเอลิส เขาทำได้แค่อัญเชิญภูตเท่านั้น ฟรานเล่าให้เธอฟังว่า เด็กแต่ละคนเมื่อมีอายุครบ5 ขวบ จะได้รับพรจากเทพเจ้าทั้ง6ที่แตกต่างกันไป ได้แก่ พรจากเทพแห่งดิน เทพแห่งน้ำ เทพแห่งลม เทพแห่งไฟ เทพแห่งแสงสว่าง และเทพแห่งความมืด ฟรานเองได้รับพรจากเทพแห่งลม ทำให้เขาใช้เวทมนต์ที่เกี่ยวกับลมได้อย่างคล่องแคล่วและรุนแรง เหมือนตอนที่ช่วยไอริสจากโจรชุดดำ สายลมนั่นเป็นผลจากเวทมนต์ไม่ใช่ภูตอย่างที่เธอคิด ส่วนไอริสก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอเองก็ได้รับพรจากเทพแห่งลมเช่นเดียวกัน ถึงแม้เธอจะไม่ได้ฝึกร่ายคาถาอีกเลยหลังจากแม่จากไป แต่เธอสังเกตได้จากการที่เธอร่ายคาถาที่เกี่ยวกับสายลมขั้นพื้นฐาน เช่น คาถาเรียกของหรือการบังคับสิ่งของตามใจนึกได้ดีกว่าคาถาอื่นๆ รวมไปถึงตอนนี้ที่แม้จะมีพลังเวทในกายน้อยเต็มที ท่านลุง ข้ามีอีกเรื่องที่อยากจะถามท่านลุงค่ะ ว่ามาสิ ท่านลุงพอจะรู้เรื่องการอัญเชิญภูตหรือไม่คะ เจ้าอยากอัญเชิญภูตงั้นหรือ เจ้าก็มีเอเวอลินอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ท่านรู้เรื่องเอเวอลินด้วยหรือคะ แน่นอนสิ ชนเผ่าผู้วิเศษมองเห็นภูตอยู่แล้วนะ ว่าแต่ถามทำไมหรือ ใบหน้าสวยของไอริสสลดลงเล็กน้อย เธอตัดสินใจที่จะพูดความจริงเสี้ยวหนึ่งกับเขา เอเวอลินสลายพลังวิญญาณของตัวเองเพื่อข้าค่ะ ตอนนี้นางไม่อยู่แล้ว ข้าอยากจะอัญเชิญนางกลับมาอีกครั้ง ข้าสามารถทำได้หรือไม่คะ ไอริสตอบคำถามอย่างระมัดระวัง เธอไม่อยากเล่ารายละเอียดให้ใครฟัง เธอพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับการทำพิธีอัญเชิญภูตจากในหนังสือ แต่ก็ยังไม่มีหนังสือเล่มไหนตอบคำถามเธอได้ว่า เธอจะสามารถอัญเชิญภูตได้อย่างไร มีเขียนไว้เพียงบทคาถาสั้นๆ ที่ไอริสท่องได้ขึ้นใจ และพยายามร่ายคาถามาหลายวิธี ก็ไม่สามารถเรียกเอเวอลินกลับมาได้ คิ้วของโจเอลขมวดเข้าหากันราวกับบอกว่าในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ถามสิ่งที่ตนอยากรู้ ภูตประจำตัวอย่างเอเวอลินน่ะ เกิดจากการหลอมรวมของพลังวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ยินยอมมอบวิญญาณให้ และพลังเวทของผู้อัญเชิญ นั่นหมายความว่าเอเวอลินถือเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเอลิสแม่ของเจ้า นางอัญเชิญเอเวอลินมาเพื่อให้ปกป้องเจ้า ต่อให้เจ้าอยากจะทำพิธีอัญเชิญภูต ภูตตนใหม่ที่จะมาสถิตกับเจ้า ก็ไม่มีทางเป็นเอเวอลินได้ ความจริงข้อนี้ทำให้ไอริสน้ำตาคลอ มิน่าละ เมื่อคืนแม่ของเธอถึงได้พูดแบบนั้น ที่แท้การมีเอเวอลินก็เปรียบเสมือนมีท่านแม่คอยปกป้องอยู่ เธอนึกสลดขอโทษอยู่ในใจ น่าเสียดาย ถึงแม้จะกลายเป็นภูตที่ไม่มีความทรงจำ แต่จิตใจที่ดีงามของเธอยังคงอยู่ เอเวอลินเป็นใครหรือคะ ท่านลุงก็รู้จักหรือคะ คนถูกถามส่ายหน้า เป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุในป่าต้องห้ามแห่งนี้ แล้วแม่ของเจ้าช่วยไว้น่ะ โจเอลเล่าเหตุการณ์ที่เขารู้เกี่ยวกับเอเวอลินให้หลานสาวฟัง แล้วเอื้อมมือไปบีบบ่าของเธอเบาๆ ไอริส ลุงเข้าใจความรู้สึกของเจ้า แต่เท่าที่รู้เจ้าแทบไม่เคยฝึกใช้เวทมนต์เลย และเจ้าในตอนนี้พลังเวทมีน้อยมาก ไม่สามารถอัญเชิญภูตได้หรอก หมายความว่าถ้าข้ามีพลังเวทมากขึ้น ก็สามารถอัญเชิญภูตได้ใช่หรือไม่คะ ถ้าเช่นนั้นมีวิธีการไหนที่ข้าจะเพิ่มพลังเวทได้บ้างไหมคะ ไอริสถามช้าๆ เธอไม่ได้ต้องการรู้คำตอบจริงๆหรอก เพราะแม้เธอจะอัญเชิญภูตได้ แต่ไม่ใช่เอเวอลิน มันก็ไม่มีความหมายอะไร อีกอย่าง ในเมื่อเธอสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยไม่มีพลังเวท ย่อมไม่มีเหตุผลให้ต้องฟื้นฟูพลัง โจเอลร่ายคาถาตรวจสอบพลังเวทจากข้อมือของเธออีกครั้ง ปกติพลังเวทในร่างกายจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ทีละนิด แต่ดูเจ้าสิ ตั้งแต่มาที่นี่ เจ้าอาศัยอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพลัง ได้รับน้ำค้างจันทราไปด้วย พลังเวทเจ้าไม่ฟื้นฟูขึ้นมาสักนิด ราวกับว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสมา จนแก่นพลังเวทแทบจะแตกสลายไปอย่างนั้นแหละ หญิงสาวรีบชักข้อมือออกจากพันธนาการ ลังเลไม่รู้จะตอบอย่างไรดี ก็ประมาณนั้นแหละค่ะท่านลุง ผู้เป็นลุงส่ายหน้าเบาๆ เอาเถอะ ถ้าเจ้าไม่อยากเล่าข้าก็จะไม่ถาม ในเมื่อเจ้าอาการหนักขนาดนี้ หนทางที่จะฟื้นฟูพลังเวทได้เต็มเปี่ยมอีกครั้ง ก็น่าจะต้องให้ใครยอมสละพลังชีวิตให้กับเจ้า ท่านลุงหมายความว่าข้าต้องฆ่าคนแล้วดูดซับพลังชีวิตมาหรือคะ ไอริสตั้งคำถามที่เธอเองก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามโง่ๆที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่โจเอลกลับพยักหน้าน้อยๆ ก็ทำได้ แต่อย่าลืมว่าพลังชีวิตของคนทั่วไปจะน้อยมาก นั่นหมายความว่าเจ้าอาจจะต้องฆ่าคนเป็นจำนวนมากเพื่อดูดเอาพลังชีวิตเหล่านั้นมาฟื้นฟูพลังเวทของเจ้า ข้าเข้าใจแล้วค่ะท่านลุง ข้าคงไม่ฆ่าใครหรอกค่ะ ถ้าอยากได้พลังเวทเยอะๆ คงต้องไปสนามรบแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวตอบได้เพียงแค่นั้น ภายในใจของเธอหนักอึ้งไปด้วยความจริงที่เธอเพิ่งรับรู้ แล้วคนเป็นไม่สามารถถ่ายทอดพลังชีวิตให้กันได้หรือคะ ใบหน้าของไอริสร้อนขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อหวนนึกถึงตอนที่จูบกับลอร์ดดัลลัส เธอรู้สึกได้จริงๆว่าพลังเวทของเธอได้รับการเยียวยา โดยธรรมชาติแล้ว พลังจะถูกถ่ายทอดจากมากไปสู่น้อย พวกเราที่มีพลังเวทจะมีพลังชีวิตพอๆกัน ในยามมีชีวิตก็เลยจะไม่สามารถถ่ายทอดให้กันและกันได้นะ งั้นหรือคะ แล้วทำไมเธอถึงได้รับพลังจากลอร์ดดัลลัสได้ล่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาจะต้องมีพลังชีวิตมากกว่าเธอสินะ เท่าที่รู้จัก เขาก็ไม่เคยใช้เวทมนต์ให้เห็น และเขาก็ไม่น่าใช่ชนเผ่าผู้วิเศษด้วย ไอริสตัดสินใจที่จะไม่ถามต่อ ได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ เย็นวันนั้น โจเอลพาเธอไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดลำธารไม่ไกลจากต้นไม้ยักษ์ที่เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของเทพอาราเม เทพแห่งพงไพร ผู้ปกปักรักษาป่าต้องห้าม บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ถูกจัดไว้เป็นหลุมฝังศพของบรรดาผู้วิเศษที่ล่วงลับ ในระหว่างที่ไอริสกำลังยืนเคารพหลุมฝังศพของแม่ของเธอ เธอต้องสะดุ้งกับเสียงของนกฝูงใหญ่ที่บินว่อนแตกตื่น เกิดอะไรขึ้นหรือคะท่านลุง เหตุใดนกถึงแตกรังเช่นนั้น น่าจะมีคนเข้ามาป้วนเปี้ยนในป่าน่ะ เป็นพวกองค์ชายมาตามหาข้าหรือเปล่า ข้าอยากออกไปดูเสียหน่อย หรือไม่ก็พวกโจรตามมาจับเจ้านะสิไอริส เจ้าไม่ต้องไปหรอก นี่ก็เย็นมากแล้ว ยิ่งดึกสัตว์ร้ายยิ่งชุม เอาไว้เดี๋ยวลุงส่งคนไปสืบดู คืนนี้เจ้าพักที่นี่อีกคืนแล้วกัน ไอริสพยักหน้ารับคำอย่างว่าง่าย ถึงแม้เธอจะห่วงความเป็นความตายขององค์ชาย แต่การที่เธอได้เข้ามาสัมผัสและรับรู้ความจริงหลายๆอย่างเกี่ยวกับแม่ของเธอ ก็ทำให้เธอจิตใจโอนเอนอยากจะอยู่ต่อมากกว่า ยามสายของวันใหม่ ในขณะที่ไอริสกำลังเล่นกับเด็กๆอยู่นั้น โจเอลก็เดินเข้ามาพร้อมกับชายหนุ่มผมสีน้ำตาลแดง ใคร เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ไอริสร้องถามด้วยความประหลาดใจ แน่นอนว่าเธอต้องจำเขาได้ เพราะเธอไปอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่เขาดูแลอยู่ตั้ง1 สัปดาห์ ยินดีที่ได้พบอีกครั้งขอรับคุณหนูไอริส ลอร์ดดัลลัสให้ข้ามารับคุณหนูกลับขอรับ ไคตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ สมกับเป็นพ่อบ้านคฤหาสน์ตระกูลใหญ่ เจ้ารู้จักเขาสินะ ใครเป็นคนของที่นี่ เป็นผู้วิเศษสายเลือดบริสุทธิ์น่ะ โจเอลอธิบาย จริงหรือนี่ เหตุใดเจ้าไม่เคยบอกข้าเลยล่ะ แล้วลอร์ดดัลลัสเขาอยู่ที่นี่หรือ ใช่ขอรับ นายท่านตามหาคุณหนูในป่านี้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาในวงแหวนเวทมนต์ได้ขอรับ นายท่านจึงส่งคนไปรับข้ามาจากเมืองหลวง เพื่อให้มารับคุณหนูกลับขอรับ ถ้าเช่นนั้นเสียงนกแตกรังเมื่อวาน เป็นเสียงของเขานั่นแหละไอริส ต้องขออภัยที่พวกเราไม่สามารถพาเขาเข้ามาได้ แต่คนของเราได้ร่ายมนต์ป้องกันสัตว์ร้ายให้พวกเขาไว้แล้ว โจเอลรีบอธิบาย เดี๋ยวนะ เช่นนี้ลอร์ดดัลลัสก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่าผู้วิเศษงั้นหรือ บรรพบุรุษของข้ารับใช้ตระกูลคาเวนดิชแห่งเอดินเวลมานานแล้วขอรับ คิดว่านายท่านน่าจะรู้ขอรับ มิน่าล่ะ เขาถึงไม่แปลกใจที่เห็นเธอหยิบหนังสือเวทมนต์คาถาและสิ่งลี้ลับในห้องสมุดตอนนั้น ก็ต้องรู้แหละ ส่งเจ้ามาตามหาข้าแบบนี้น่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ข้าต้องไปจริงๆแล้วล่ะค่ะท่านลุง โจเอลหยิบขวดแก้วขนาดเล็กยัดใส่มือของหญิงสาว ไอริส ข้าคิดว่าควรมอบมันให้แก่เจ้า ไอริสก้มลงมองสิ่งที่เธอได้รับ มันดูเหมือนขวดที่ฟรานให้เธอเมื่อวานนี้ แต่อันนี้มีของเหลวใสอยู่เต็มขวด ไอริสเงยหน้าสบตากับคนที่ส่งขวดให้เธอ ใช่แล้ว มันคือน้ำค้างจันทราที่ดีที่สุดที่เราเคยมี เป็นน้ำค้างจันทราที่ผสมกับพลังเวทที่แข็งแกร่งของเอลิสเอง นางเก็บรักษาเอาไว้ที่นี่ ตั้งใจจะให้เจ้าเมื่อเจ้าโตเป็นผู้ใหญ่ เจ้าเก็บไว้กับตัวจะได้ใช้มันยามคับขัน หยดน้ำตาเม็ดโตเอ่อคลอเต็มสองตาของหญิงสาว เธอรู้ดีว่าน้ำค้างจันทราเก็บได้ปีละครั้งเท่านั้น และแต่ละครั้งก็ต้องแบ่งให้กับคนที่อาศัยอยู่ในป่านี้เท่าๆกัน ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่หายากมาก หากตอนนั้นแม่ของเธอนำมันติดตัวไปทุกที่ เธออาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ ขอบคุณค่ะท่านลุง ไอริสบอกลาโจเอล ฟรานและผู้คนชนเผ่าแองเกิล ออกเดินทางออกจากป่าต้องห้ามไปกับไค หนุ่มผมน้ำตาลแดงที่ตอนนี้อยู่ในชุดลำลองสบายๆที่เหมาะกับการเดินป่า ไม่เนียบเหมือนตอนที่อยู่คฤหาสน์ ทั้งคู่เดินลัดเลาะป่าไปอย่างเงียบๆ คุณหนูอยากพักสักหน่อยหรือไม่ขอรับ ไม่หรอกไค ว่าแต่เจ้าเรียกข้าว่าไอริสก็พอ คนกันเองทั้งนั้น ไม่ได้หรอกขอรับ คุณหนูเป็นถึงบุตรีของท่านเอิญ แล้วยังไง ข้ากับเจ้าก็มีสายเลือดชนเผ่าเดียวกัน ถึงกระนั้นตระกูลของท่านแม่คุณหนูก็เป็นผู้นำชนเผ่าเรานะขอรับ เฮ้อ ไม่เถียงด้วยแล้วก็ได้ ว่าแต่เจ้าดูคุ้นเคยกับป่าต้องห้ามนี่จังเลยนะ เจ้าแน่ใจนะว่าจำได้ว่าลอร์ดดัลลัสอยู่ส่วนไหนของป่า ไอริสเอ่ยถามด้วยความสงสัย ป่าต้องห้ามขึ้นชื่อเรื่องทำให้ผู้คนหลงทิศทาง และเธอสังเกตว่าตั้งแต่เดินออกมาจากเขตเวทมนต์ พวกเธอก็เดินเป็นเส้นตรงอย่างเดียวไม่เลี้ยวไปทางไหนเลย ข้าได้รับพรจากเทพแห่งดินขอรับ ดินเอื้อเฟื้อให้ต้นไม้ได้เติบใหญ่ ทำให้ผู้ได้รับพรจากเทพแห่งดินสามารถสื่อสารกับพืชได้ และต้นไม้เหล่านี้กำลังนำทางเราขอรับ ไคอธิบายสั้นๆ พลางชี้มือไปยังต้นไม้น้อยใหญ่ที่กำลังโบกสะบัดไปมา ราวกับกำลังพูดคุยอยู่กับใครจริงๆ เป็นความสามารถที่มีประโยชน์มากจริงๆ ลอร์ดดัลลัสโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่มีเจ้าอยู่เคียงข้าง ไอริสประทับใจ เธอคิดว่ากลับไปเธอจะต้องฝึกสื่อสารกับสายลมบ้าง บางทีสายลมอาจจะช่วยเธอได้ยามคับขัน อย่างน้อยก็ไม่หลงทางละนะ แล้วเจ้าไปทำงานให้กับตระกูลคาเวนดิชได้อย่างไรหรือ คำถามนั้นทำให้ไคส่ายหน้าเล็กน้อย เรื่องมันก็นานมาแล้วขอรับ ข้าเกิดที่อาณาเขตเอดินเวล ตั้งแต่จำความได้ ท่านปู่และท่านพ่อของข้าตอนนั้นก็ทำงานในปราสาทเอดินเวลแล้วขอรับ ตอนเกิดเหตุจลาจลในอาณาเขต ท่านดยุคคนก่อนได้ฝากฝังให้ท่านพ่อของข้าปกป้องนายท่านไว้ หลังจากนั้นท่านพ่อเลยได้รับความไว้วางใจ กลายเป็นหัวหน้าพ่อบ้านของปราสาท ส่วนข้าเจอกับนายท่านได้อย่างไรนั้น มีครั้งหนึ่งที่ข้าถูกเด็กเจ้าถิ่นรุมรังแกจนบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่ลอร์ดดัลลัสมาช่วยข้าไว้ แถมยังส่งหมอมารักษาข้าจนหาย และยังรับข้าเข้าทำงานในปราสาทด้วยขอรับ บุญคุณนี้เทียบไม่ได้กับการที่ข้าได้ใช้ความสามารถเล็กๆน้อยๆตอบแทนหรอกขอรับ เกิดเหตุจลาจลในอาณาเขตเอดินเวลงั้นหรือ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้าก็ไม่แน่ใจขอรับ ตอนนั้นข้ายังเด็กมาก อาศัยอยู่บริเวณรอบนอกขอรับ เท่าที่ข้ารู้คือ มีคนพยายามสังหารตระกูลคาเวนดิชทุกคน ท่านดยุคคนก่อนให้ท่านพ่อของข้า พานายท่านดัลลัสและคุณหนูคลาร่าไปหลบที่ห้องลับที่มีเพียงรูเล็กๆเพื่อระบายอากาศและให้แสงลอดผ่านเท่านั้น ท่านพ่อของข้าได้รับพรจากเทพแห่งลม แอบมองการต่อสู้ผ่านรูเล็กๆนั่น ท่านพ่อรวบรวมพลังเวท แอบร่ายคาถาสร้างพายุหมุนขนาดใหญ่ ทำลายล้างฝ่ายศัตรูในสนามรบ การปราบจลาจลในครั้งนั้น ถึงแม้จะชนะก็จริง แต่ก็ทำให้ท่านดยุคและท่านดัชเชสคนก่อนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตไปขอรับ ตอนนั้นนายท่านน่าจะอายุประมาณ7 ปี เขาสูญเสียพ่อและแม่ไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ท่านพ่อบอกว่าหลังจากนั้นนายท่านก็เปลี่ยนไป จากเด็กที่ร่าเริงกลับกลายเป็นเงียบขรึม เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา นายท่านฝึกฝนตัวเองจนแข็งแกร่งเพื่อปกป้องน้องสาวและตระกูลของตัวเองเอาไว้ขอรับ เมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ไอริสก็ไร้คำพูด ลอร์ดดัลลัสเองก็ผ่านเหตุการณ์อะไรมาไม่น้อย นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลือดเย็น และกลายเป็นเทพแห่งสงครามขึ้นมาก็เป็นได้ เดี๋ยวนะไค เจ้าบอกว่าเจ้าเคยอยู่อาณาเขตเอดินเวลมาก่อนสินะ เจ้ารู้จักเอเลทาเรียหรือไม่ คนถูกถามพยักหน้า เอเลทาเรียเป็นพืชควบคุม ปลูกได้เฉพาะผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นขอรับ ทำไมหรือขอรับ ทำไมถึงเป็นพืชควบคุมล่ะ เท่าที่ไอริสอ่านจากในหนังสือ ไม่มีข้อมูลว่าเอเลทาเรียเป็นพืชที่ห้ามคนทั่วไปปลูก เมื่อหลายปีก่อนมีคนนำดอกเอเลทาเรียไปสกัดทำยาพิษร้ายแรงขอรับ ท่านดยุคเอดินเวลคนก่อนจึงประกาศให้มันเป็นพืชควบคุม ประชาชนทั่วไปไม่สามารถปลูกได้ แต่ก็มีผู้ได้รับอนุญาตให้ปลูกได้โดยจำกัดจำนวน ยกเว้นในสวนของปราสาทเอดินเวลเองมีเยอะมากเลยขอรับ ใช่ ไอริสเองก็รู้ว่าดอกของมันสามารถนำไปสกัดพิษที่มีผลรุนแรงต่อระบบประสาทได้ การที่สั่งห้ามคนทั่วไปปลูกก็ไม่ใช่เรื่องแปลก คำสั่งน่าจะมีไม่นานนี้ ทำให้ไม่มีข้อมูลนี้รวมไปถึงการสกัดยาพิษปรากฏขึ้นในหนังสือที่เธออ่าน ถ้าอย่างนั้น ถ้าเธออยากจะได้ดอกเอเลทาเรีย ก็คงต้องเข้าไปในปราสาทเอดินเวลเท่านั้นสินะ ถ้ามันอันตราย เหตุใดถึงอนุญาตให้ผู้อื่นปลูกได้ล่ะ ส่วนอื่นของต้นเอเลทาเรียสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้หลากหลายขอรับ ดังนั้นเราจึงมีการขึ้นทะเบียนผู้ได้รับอนุญาต และต้องมีการตรวจสอบสวนที่ปลูกตลอดขอรับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ